เออ เรื่องเรื่องจันทร์ที่ไปประชุมเมื่อวานนี่
ครับ
มีเรื่องเรียบร้อยมายังไงบ้างอ่ะ
แล้วก็
ฮะ
เรื่อง เครื่องรางของขลังไม่ให้มี
เรา
ไม่มี
จำไม่ได้นะครับ
เครื่องรางของขลังไม่ให้มี
ฮะ
แล้ว เครื่องรางของขลังไม่ให้มีแต่แล้วก็
อืม
หลวงตาก็ไปเทศแล้วก็รับพระป่า แล้วอันนี้อันนี้ตอนหนึ่ง อีกตอนหนึ่ง ก็เขาก็นิมนต์ให้ค้างด้วยก็หลวงตาก็ พิจารณา ตาม ที่เห็นสมควรแล้วครับว่า ควรจะค้างไม่ค้าง ถ้าค้างก็ค้างในสถานทูต ถ้า ไม่ค้างก็ เป็นไปเทศแล้วรับพระป่า
เรื่องเรื่องค้างคงไม่ค้างละ ปริยานี่เป็นก้าวเข้าฤดูร้อนนะ ถ้าร้อนกับธาตุขันธ์มันบีบกันไม่ค่อยสะดวกสบาย ไปก็ไปเทศให้ เมื่อเสร็จแล้วก็กลับมาให้ค้างไม่ค้างละ โอ้ลำบากนะ
นี่กับกับเรียนต่อ
นะ
เพื่อไอ้ ปัจจัยต่างๆที่ ที่ได้มาจากการงานนี้ก็ เขาก็ จะเอาไปช่วยโรงพยาบาลหนึ่งร้อยห้าสิบเตียงเป็นชื่อนะครับ
ฮะ
เป็นชื่อโรงพยาบาลว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเตียงเขาสร้างตึกไว้ตึกหนึ่งยังไม่มีอะไร
เอาเอา เอาร้อยห้าสิบ
ชื่อโรงพยาบาลว่าโรงพยาบาลหนึ่งร้อยห้าสิบเตียงในประเทศลาว
เออ
เขาสร้างตึกให้สำหรับสงฆ์ อาพาธไว้หนึ่งตึก ได้มีแต่ตึกเฉยๆไม่มีอะไรเลย เนี่ยเขาก็อยากให้หลวงตาเมตตาไปช่วย ช่วยช่วยตึกนี้
ช่วยอะไรบ้าง
ตึกนี้ก็
ช่วยช่วยอะไรบ้างที่ไม่มีขาดอะไรบ้าง
ขาดขาดหลายอย่างรวมแล้วประมาณแปดล้านบาท
เหรอ
ประมาณแปดล้านบาท รวม
ใน วง
ในตึกนั้นฮะในวงทั้งหมด
ในวงตึกนะ
ครับ
อ่า
แต่เขาเขายังไม่ได้ขอมาเพียงแต่เขาเขาพูดพูดในที่ประชุม ผมว่าถ้า ยังไงให้เขาขอมาก่อน
เราที่จะ ไป เทศที่วังจันทร์นี่ก็ ทั้งหมด เราไปเพื่อประเทศลาวล้วนๆคือเราไม่เอาอะไรเลย ไปเทศ เพื่อสงเคราะห์มีอะไรทุ่มเข้าไป เราไม่เอาอะไร ตอนนั้น ที่ว่าตอนนั้นเตียงตอนนี้เตียงเหมือนกัน เราจะได้มาคิดไว้เราจะได้สั่งเตียงความหมายว่างั้นนะ รู้ว่าขาดเท่าไหร่วะนี่
มีแต่ตึกเฉยๆแล้วไม่มีอะไรเลย
นั่นแหละ
มีแต่ตึกว่างๆอยู่
ว่าเตียงแล้วก็ขาดเท่าไหร่เท่าไหร่ที่จำเป็นนะ
พอเดี๋ยวเขาเขาจะเขาจะแจ้งมาแล้วครับ
นะ
ต้องรอทางลาวแจ้งมาก่อนแล้วครับ
เออนั่นแหละทางนู้นแจ้งมา แจ้งมายังไงเราก็จะนำเรื่องนี้ไปพิจารณา อันนั้นก็สั่งละที่นี่ เพราะมันไม่มีจริงๆมันจนที่ให้ว่าไง ทนอยู่อย่างจนจนนั่น เรายังพอมีพอเป็นพอไปนะ อันนั้นไปไม่มีเลยเพราะงั้นถึงได้ทุ่มลงไป ไปครั้งแรกสิบสี่ล้านตา ครั้งที่สองสิบหกล้านเป็นสามสิบล้านทันทีเลยนี่ ก็มันไม่มีอะไร นี่ปรากฏผลขึ้นมาเป็นที่พอใจมากนะ ตั้งแต่เราให้เครื่องตานี้แล้ว คนที่อะไรหาตาบอดเยอะเยอะว่างั้นนะ
ครับ หมายเขาช่วยเหลือไปห้าร้อยกว่าคนแล้วครับ
เออห้าร้อยกว่า
ห้าร้อยกว่าคนแล้วครับ
ดูนะดูที่นะ นี่ ของเราช่วยเหลือไป บอกเงินเนี่ยเราไม่มี มันมีแต่น้ำใจสิ เงินมาเท่าไหร่ไหลออกตลอดสำหรับเรา ไม่มีแอ่งเก็บน้ำ ไหลเตลิดเปิดเปิง พอพูดอย่างนี้เราก็ทำให้ระลึกถึงที่เราไป ลพบุรี ไปเขาวงพระจันทร์หน้า เออ อยู่แค่ว่าพวก ไปเขามาขอร้องให้เราไป ขอแล้วขอเราขอจนรำคาญนะ ผู้ฟังนะ เออยังไงกัน แล้วจบเราก็จะต้องฝืนไปให้ ไปถึงนั้นก็มืดพอดี ไปวัดเกณฑ์เขาวงพระจันทร์ แล้วดู พอฉันเสร็จแล้วก็ยกไปเขารับทานกัน จากตีนเขาขึ้นไป เดินกัน แต่ทหารเดิน ก็อะไรนะ ทหารเดินแข็งแรงจากขึ้นเขา ขึ้นเขาวงพระจันทร์มันมีพวกทหารอยู่ข้างบน คนธรรมดานี่ตั้งสามชั่วโมงหรือว่า สรุปเลยว่าเราเร็วกว่า พวกทหารพวกประชาชน เพราะเราไปคนเดียว ไปก็ต้องถามเขาก่อนหาว่าถาม จากนี้ไปถึงโน่น การเดินทางประมาณจะเท่าไหร่ ประเภทไหนประเภทไหนเดินทางสั้นยาวอะไรเป็นทหารเดินเวลา กี่กี่ชั่วโมงคนธรรมดาอะไรเขาถาม พอได้ความชัดเจนแล้วก็ เราก็คำนวณ แล้วไอ้พวกที่ไปด้วย มันมีแต่พวกสี่ขาทั้งนั้นสองขาไม่มีนี่ขา อืมคนนั่งก็จะไปคนนี้ก็จะไปโอ้ยถ้าไปก็พวกนี้กูตายว่าดีวะ ก็คือ พอ ยกอาหารขอรับทานแล้วหาว่าแล้ว โอ้มาเมื่อคืนนี้มืด มันไม่ได้ดูทิศทางอะไรวัดนี้อยู่ตีนเขาไปเที่ยวดูวัดก่อนเอาว่างั้นนะพอเขารับทานก็เลยอ๋อ พอได้โอกาสเปิดคนเดียว ไปคนเดียว สองชั่วโมงไปเลย เราจาก ตีนเขาถึงเขาวงพระจันทร์ ตั้งแต่ทหารเขาก็ ต้องสองชั่วโมงยี่สิบห้านาทีว่า ก็เป็นที่หนึ่งทหาร แต่เราสองชั่วโมง ไปคนเดียว ก็รู้แล้วว่าพวกนี้ถ้าไปกับพวกนี้เราตายเลยอ่ะ เออ ตรงนี้ก็พวกสี่ขาทั้งนั้นเนี่ย เออ ไปสู้ ไหวเหรอ พวกไปเลยอ่ะ สองชั่วโมงไปเลยพอดีขึ้นถึงเขาวงพระจันทร์เลยพอดีสองชั่วโมงแล้วไปคนเดียว ไม่มีใครจะเดินได้ง่ายๆสองชั่วโมง จะเร็วเรื่อยกว่านั้นเรื่อยกว่านั้นแต่เรามันรู้สึกการเดินเราเก่งกันไหนแต่ไรมานะ คือการเดินเราโยกไข่เลยมันจะ เป็นเพราะอะไรมันจะได้ไปตามแสงตามแนวพ่อตาพ่อตาเราเดินเก่งนะ ถ้าเราเดินไปสองชั่วโมงเลยใครเดินตามไม่ทันเลยพ่อตา คือไปไหนไปไหนถ้าเดินตั้งแต่สองชั่วโมงขึ้นไปแล้ววิ่งก้าวได้นะให้ถอยวิ่ง พ่อตาเราไอ้เราก็ลักษณะเดียวกัน ไปลงไปสองชั่วโมงกว่าเวลาที่มันโค้งของมันเลย เราขึ้นไปดูเขาวงพระจันทร์ แล้วพูดถึงเรื่องลพบุรี มันพูดไปอะไรมันถึงไปหาลพบุรีก็ไม่รู้
ไปเจอหมอดู
เหรอ
ออกอย่างเดียวไม่เก็บเจ้าค่ะ
เออ
หลวงตามีแต่ออกอย่างเดียวไม่เก็บเจ้าค่ะ
ก็
แต่ให้อย่างเดียว
โอ้หมดดูเอาไว้ทีหลัง
ขอให้
ให้อย่างเดียวไม่เก็บ
หลวงตาให้อย่างเดียวค่ะไม่เอากลับ ที่ไปลาวอย่างเงี้ยเทศให้อย่างเดียว
โอ้ ไปลาวแล้วมันรกไปไปเขาวงพระจันทร์
ไปเจอ
เหรอ
ก็ไปเจอเจอหมอดูที่เขาพระจันทร์ไงก็ดู
ไป มีคนหนึ่งอย่างนั้นนะ มันมันว่ามันเป็นหมอดู มันแปลกตาเราคือถ้าธรรมดาแล้วเรียกว่าเรากับคนนี้จะต้องมีอะไรกันแน่ ตามันจับเราตลอดเวลา แต่มันไม่รู้นะว่าเราดูมันนะ มันดูเรานี่ดูแบบว่าอ้าปากพร้อมหรือ พอเราไปคนเดียวมันมาอะไรมาอะไรซักเรา มันรักษา เขาวงพระจันทร์ เขาก็ไป แล้วเราก็เที่ยวนั่นเที่ยวนี่แล้วก็จ้อดูเราตลอดเวลา ท่านเมาเดียวหรือเมาเดียว องค์เดียวจริงๆแล้วท่านออกมาจากไหนไล่เบี้ยเราเลยนะ เราก็บอกเริ่มมาจากกรุงเทพเพราะลูกศิษย์ลูกหาเขาอยู่ นั่นแล้วค่อยเชื่อที่เรื่องมันไม่เชื่อว่า มองดูลักษณะ มันไม่ใช่คนประเภทอย่างนั้นนะ ว่างั้น จะพูดน่าฟังอยู่นะ ดูลักษณะมานี่มันไม่ใช่คนเดียวไปแบบออบแอบออบแอบมันอืดอาดง่ายๆมองดู แล้วเรามาคนเดียวแล้วมายังไง ดูอะไรมันเข้ากันไม่ได้กับคำพูดที่ท่านมาว่ะแต่เราก็ไปอย่างแบบเราจริงๆอ่ะ ต้องดูตลอด แล้วแกเป็นหมอดูด้วย พอดูนั่นนี่เสร็จแล้วแกจับต้องถ้าเขาธรรมดาเรียกว่าเราก็แกมีอะไรกันแต่แต่เราเป็นพระไม่เคยเห็นกันเขาก็ไม่เคยเห็นเราเขาก็อยากดูเป็นธรรมดาตาจับตาจ้องเขาไม่รู้นะว่าเราดูเขา รู้ตั้งแต่เขามีแต่เขาดูเราอ้าปากด้วย เราเป็นเหมือนควายตัวหนึ่งเฉยดูตลอดเลย อืมไปเสร็จแล้วปุ๊บ ขอดูลายมือหน่อย โอ้มันมีอันนี้เองที่มันจ้องจ้อง ขอดูลายมือเลยพูดอะไรมันไม่เข้ากับที่ยาที่มาว่างั้นนะ ที่ยาที่มากับ อะไร เนี่ยมันไม่ใช่ พระธรรมดาเนี่ยจะพูดอย่างนั้นนะนี่แปลกๆเลย ดูลักษณะท่าทางทุกอย่างเลยไม่ใช่พระธรรมดาแล้วว่ามาคนเดียว ยังไงเราก็เลยบอกพวกญาติโยมก็อยู่ข้างล่าง คือถ้าไปมากับเขาเที่ยงมันก็ไม่ถึงอ่ะ เราถามเหตุผลเรียบร้อยแล้วพอเขารับทานเราก็หลบปั๊บไปคนเดียวเลย แต่ยังมาดู จะมีแปลกๆอยู่นั่นแหละ เราก็ไม่เคยถามแก แกเป็นคนดูคนทักคนทายเรา เราไม่ถามเลยละ แกเก่งก็ให้แกดูเราของเราเราพ่อหมดแล้วอยู่นี่อยู่ไม่อยู่มันก็รู้อยู่แล้วรู้เจ้าของใช่ไหมล่ะให้แกทายดู นี่แปลกๆกันอยู่ อ๋อ นี่ มีเท่าไรหมดป่ะ มันขบขันตรงนี้ละมีเท่าไรหมดเนี่ยทางนี้เปิดโลกเลยนี่เราไม่มีเจ็บว่างั้นนะมีเท่าไรหมดนี่ว่างั้น บอกชัดๆเลย แบบไม่สงสัยนะนี่นี่นี่ทางนี้นี่มีเท่าไรหมด มีท่านอาจารย์นี่ไม่มี แต่ไม่สนว่า แต่พูดน่าฟังนะพูดอย่างขึงขังตึงตังเพราะเราไปมันน่าสนใจ อยู่ๆไปคนเดียวดูลักษณะท่าทางจะดูอะไรมันก็ทายยากอยู่นะว่างั้นแกจึงจ้องเราตลอด แล้วมันเป็นได้ทุกแบบเรา แต่แบบที่เซ่อซ่าซ่าอ้าปากก็ไป เขาหลับตาเราก็หลับเขาลืมตาเราก็ลืมดูตามลักษณะของคน ปฏิบัติต่อคนเขาไม่รู้ว่าเราเราดูเขานี่เข้าใจไหม แต่เขาดูเราดูอ้าปาก เราดูเขาเขาไม่รู้แหละ แล้วก็มาทาย มาทายที่ว่า มีเท่าไหร่หมดว่างั้นนะเนี่ยเนี่ยเปิดโล่งหมดเลยไม่มีมีอะไรหมด ไม่มีอ่ะ ท่านอาจารย์แต่ก่อนยังหนุ่ม ไม่มีท่านอาจารย์ไม่มีแต่ไม่จนว่างั้นนะแกบอกไม่จนนี่เปิดโลกหมดเลยว่าทางเข้าทางออกเสมอกันหมดแกพูดน่าฟังอยู่นั่นแหละแกพูด นั่นแล้วเขาบงบาจารย์ไปคนหนึ่งเท่านั้นแหละ ไปกับพวกนี้แล้วไม่ได้ไปกับเรานะ ที่ไปด้วยนี่ เออ เพราะเขากำลังรับทานอาหารเราก็หลบนั้นหลบนี่เปิดไปคนเดียวเลย สองชั่วโมงเป่งถึงเขาวงพระจันทร์แม้แต่ทหารก็สองชั่วโมงครึ่งนะ เราสองชั่วโมงเป่งถึงเพราะเราแข็งแรงการเดินเดินเก่งมากนะเนี่ยไม่ใช่เล่นนะ ถ้าเราได้เดินได้สองชั่วโมงขึ้นไปแล้วใครตามไม่ทัน นี่มันจะเป็นพวกเป็นสายกับตา เข้ากันได้กับตา ตานี่เดินเก่งมากเดียว นี่นี่ก็ลักษณะนั่นแหละถ้าเราได้เดินตั้งแต่สองชั่วโมงขึ้นไปแล้วมันยิ่งแข็งนะ ดีดผึ่งผึ่งเลยอยากจะว่ามันจะอ่อนนะ ทีนี้ใครตามไม่ทันนะ สองชั่วโมงรอใครไม่ได้ถ้ารอต้องไปนั่งคอย จะไปรอเฉยไม่ได้แล้ว มันเร่งเครื่องของมันไปอย่างนั้น ไปคนเดียวตอนนั้น ที่เขาวงพระจันทร์ไปคนเดียว แกมาท้ายเราก็น่าฟังอยู่แกไม่เคยถามแกละเราเราไม่เคยถามแกละ แกไปกดท้ายเองท้ายเองท้ายเอง ว่าโลกไปหมด อาจารย์นี้ไม่มีแต่ไม่จนว่า ไปไหนเปิดโลกหมดว่ากันแล้วแกว่านี่ แกดูอะไรมึงแกว่านี่เส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้แกว่า โลกหมดเลยฮะ ให้จนแต่ไม่มีว่า มีเท่าไหร่หมดว่าแปลกอยู่นะแกพูดนะ แต่แต่แต่ไม่จนนี่ทางเข้าทางออกมัน มันเป็นอันเดียวกันเลยไหลเข้าไหลออก น่าฟังอยู่นะแกพูด แกเป็นหมอดูแก อันนี้ก็ จะไปธุระอีกอยู่แล้ว นี่จะเก้าโมงแล้ว ส่วนทางเวียงจันทร์ก็เป็นว่าตกลงเรียบร้อยแล้วล่ะ
ครับ
ว่าว่าไม่เวียงจันทร์ไม่ค้างเราบอกเราไม่ค้างแล้ว
ครับ
เหน็ดเหนื่อยเวลาไปแล้วกลับ ไม่ค้าง เขาจะให้ค้างไม่ค้างแต่การไปคราวนี้ก็ต้องเตรียมของไปเหมือนกันว่า เตรียมของไปดังที่เราเคยเตรียมไป
ของของยังเต็มอยู่นะครับที่เก็บไม่มีนะครับ ที่หลวงตาให้สิบเอ็ดคันคราวที่แล้วครับ
เหรอ
ครับ
เพราะว่ากว่าเราจะไปมันก็กินหมดแล้วแหละ
ที่เดิน
กินหมดใช้หมดเหรอ
ก็เดี๋ยวถามเข้าไปอีกทีหนึ่ง ถามเข้าไปอีกทีว่ามีที่ ว่างเก็บไหมหลวงตาจะไปให้อีก
นั่นเลยล่ะอย่างนั้นล่ะถ้าทำอะไร
ครับ
ไปที่ไหนเป็นอย่างนั้นล่ะ ทำย่อยๆไม่เป็นถ้าทำใส่ปึงเลยปึงเลยนะ <coughs> นี่พอดีถ้าจะคุณก็จะขอให้ไปทอดกฐินที่วัดโพนะ นี่ก็รับแล้วจะทอดให้แล้วนี่ก็เหมือนกันล่ะ <coughs> ถ้าวัดโพท่านขอให้ทอดกฐินให้ท่านแน่แปลกอยู่นั่นล่ะเออ เราจะทอดตกลงจะเคยเราจะเคยทอดบ้านแพงมาหลายปีติดกันสงสาร วัดบนเขา สงัดดีเราเคยพักอยู่แล้ว ตั้งแต่ท่านบุญมีอยู่ที่นั่นเราไปเสมอไปพักอยู่ที่ข้างบน แต่ถ้าบุญมีลงมาแล้วเราก็เลยไม่ไปอีกเลย อันวัดหนึ่งแล้วก็วัดนี่แหละชัยมงคล วัดชัยมงคลที่เราเคยพักนี้เป็นพ่อแม่ครูอาจารย์เคยพักที่นั่นนะ ที่แรกเป็นกลางดงนั่นน่ะนู่นบ้านเขาห่างเป็นกิโลดงทั้งนั้นต่อกันมา รอบวันนี้มีแต่ดงทั้งหมดท่านจะพักอยู่กลางดง สร้างวัดอยู่ที่นั่นพอท่านมาแล้วก็เลยกลายเป็นวัดขึ้นมานั่นแหละที่เราติดตามอยู่เพราะเหตุนั่นเอง นี่กฐินก็ไปทอดให้สองปีสามปีติดกัน ปีนี้ตกลงวัดวัดโพเลย มาขอให้เรานะ เราจะทอดไว้ให้วัดโพเป็นว่าล่มหมด ข้างนอกล่มหมดจะเข้าวัดโพแห่งเดียว แต่ยังไม่ได้กำหนดวันครับถ้าเจ้าคุณท่านจะว่างตอนไหน ตอนไหนก็ไม่ยากตกลงกันวันไหนเอาวันนั้นละเท่านั้นพอ
ครับ
ฮะ
ทองคำสามสลึง เงินหนึ่งหมื่นกับสี่ร้อยครับ
เออ
เจ้านี้มาถวาย
เออ เออพอใจพอใจมาจากไหนแล้วจังหวัดไหน
จากศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษครับ
เยเกตเออ ดีแล้วพอใจพอใจ เนี่ยเราขนเงินขนสมบัติเข้าคลังหลวงของเรา เรามีแต่กว้านเข้ามานะ เราช่วยชาติช่วยจริงๆกว้านเข้ามากว้านเข้ามาหมดเลย ไม่ออกมีแต่เข้าเข้าทั้งนั้นละ เพราะเราไม่เอาอะไรเราบอกแล้วเราไม่เอา เราพอทุกอย่างแล้วเราไม่เอามีแต่ช่วยโลก จะได้อะไรมามากน้อยหมดเลย แล้วว่าว่าไม่เอาไม่เอาจริงไม่เหมือนใครนะเนี่ยว่าอะไรขาดสะบั้นไปเลย พิจารณาทางด้านจิตใจเรียบร้อยแล้วออกออกออกตามนั้นแหละ นี่เราก็มีแต่ช่วยโลก สำหรับเราเองเราไม่เอาอะไรนั่นเขาเขียนไว้ข้างหน้า เงินวัดป่าวัดกาเป็นเงินเพื่อโลกเขาว่า เขาเขียนใครไปเขียนก็ไม่รู้นะ เราก็ทำมาแล้วเขาเพิ่งมาเขียนทีหลัง มีอะไรไม่มีเหลือแล้ววัดนี้ออกปดเลย เอาช่วยโลก นี่ก็กฐินวัดโพก็กำหนดวันเพราะสำหรับวัดเรานี่จะกล่าวว่า พอออกพรรษาแล้ว เป็นวันเสาร์อาทิตย์ข้างหน้าห่างกันไม่ต่ำกว่าห้าหรือหกวัน ก็ตั้งกฐินปั๊บพอเราทอดของเราปุ๊บบริษัทบริวารฝ่ายกรรมฐานจะเพิ่มและออก คือพอพอทอดเราวันนี้แล้วตอนบ่ายเขาอาจจะไปก็ได้แต่วันอาทิตย์วันหลังนี้เต็มไปหมดเลยไปทั่วหมด ก็รอรอวัดเราเป็นวัดแรก ในสายกรรมฐานที่ทอดกฐินกันนะ เราก็จะทอดก่อน พอทอดเสร็จแล้วก็บรรดาบริษัทบริวารก็ออกเที่ยว ทอดกฐินทั่วกันหมดแล้ว ก็หมดเท่านั้นตอนกฐิน จากนั้นก็มีอะไร ก็ไม่มีเดือนจันทร์ก็ผ่านไปแล้วถ้าเดือนมีมีนา
ครับ
เดือนจันทร์ใช่ไหม
ครับ
มีอะไรอีกไหม
เขาถวายหนึ่งหมื่นกับเจ็ดร้อยมาจาก ราชบุรีครับ
อะไร
ปัจจัยหนึ่งหมื่นกับเจ็ดร้อยบาท
เออเออพอใจ ที่จังหวัดไหนล่ะ
ราชราชบุรี
อยู่จังหวัดราชบุรีครับ
ฮะ
จังหวัดราชบุรีครับ
ราชบุรีครับ
ราชบุรีเออ
ครับ
โอ้ราชบุรีลูกศิษย์น้อยเลยแล้วล่ะ เต็มไปหมดราชบุรีอ่ะไม่ได้น้อยนะ ราชบุรีเพชรบุรีเต็มไปหมดละแถวนั้น <coughs> พอพูดยี่ก็รู้กระจายไปหมดเลย <laughs> ลูกศิษย์เต็มเมือง ราชบุรีเพชรบุรี ที่ที่จุดใหญ่ก็คือ ทอดกฐินวัดโพหนึ่ง กับเวียงจันทร์ตอนที่จะไปข้างหน้านี้หนึ่งนะ
ครับสามสิบเอ็ดมีนา
นะ
เวียงจันทร์สามสิบเอ็ดมีนา
เออเวลา ดูว่ากี่เตียงไปรู้นะขาดมาเท่าไหร่กำลังให้ทางโน้นจดเขียนดู
ครับ
รายการที่ขาดทางโรงพยาบาลเวียงจันทร์มีอะไรรายขาดให้เขียนรายการมา ถ้านี่จะได้พิจารณาพิจารณาและสั่งตามที่เห็นสมควร ก็คงไม่น้อยละ หลายล้านอยู่ เพราะขาดเขินมากนะเวียงจันทร์ ที่จะเพียงตาเท่านั้นก็ไปสามสิบล้านแล้ว ตาเท่านั้นนะ ครั้งแรกสิบสี่ล้านครั้งที่สองยี่สิบหกล้านเฉพาะตา ต่อจากนั้นก็จะกว้างไปหมดแล้ว อะไรขัดข้องเช่นอย่างเตียงนอนขาดเท่าไหร่เท่าไหร่กำลังให้เขาเขียนรายการมาพอรายการมาเสร็จแล้วก็จะมอบให้หมออ้วนเป็นคนสั่งเลย สั่งไปเวียงจันทร์ นี่เรื่องใหญ่ก็มีอยู่ที่เวียงจันทร์แห่งหนึ่งนะ เราดูบางเรื่องก็ไม่มี พอภาษาแล้วก็เป็นวัดโพ มีที่ไหนอีกอยู่ได้อีกนะ มีเท่านั้นแหละ ต่อไปนี้จะให้พรแล้วนะ
หลวงตาเจ้าค่ะ
นะ
ป้าป้าจารดีถวายหกพันบาทเจ้าค่ะ
เออ
ป้าป้าจารดีเจ้าค่ะ
โอ้
ประจำเดือนหกพันบาทเจ้าค่ะ
เออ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 พอใจพอใจ พอใจ
หน้ากองห้าร้อยแดงคุ้มเก้าห้าร้อย
เออ
อุดรทวีพันห้าร้อยครับ
เออ มันมาเรื่อยมาเรื่อยนะ เอาละให้พร อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิจตุ สัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสดิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุขังภาลัง สาธุ